เจ้าผู้เที่ยวทางเว้ยประสงค์พิงบังใหญ่ หอดผมจิกยังสิได้สวยหลัง หอดผมหั่งยังสิได้สวยหน้า หอดผมหวายยังสิได้อาบกิน อย่าสิมัวเมาเล่นผู้พารามกลางป่าอย่ามัวปุ่มบักหวามันสิสาคำทาง พระเดชพระคุณหลวงพ่อพระธรรมปริยัติมุนีหลวงปู่นวลอดีตเจ้าวาดวัดพระธาตุพนมให้ไว้แก่พระลูกพระหลานวัดพระธาตุพนมเป็นมงคลอย่างยิ่ง
ก็ได้ชื่อว่าบรรลุอนุตตรสัมมาสัมโพธิญาณ
ตามส่งให้ยามเมื่อเฮาตาย
ตรัสรู้
บ่ไปไกลเพียงเฮือนเฮาอยู่
เป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าอยู่ที่
ฝูงเพื่อนหมู่ญาติมิตรสหาย
ใต้ ต้นพระศรี
ตามเฮาไปพอแต่ถึงป่าช้าบุญบาปกล้าเฮาพอเว้านำ
นะต้นโพธรรมดาไง
อาไปนำทุกหนทุกแห่ง
พระศรีมหาโพธิ์
พอแกล้งเว้าความนี้แม่นจริงไม่ออกเอ้
ต้นโพธิ์เป็นต้นใหญ่ ต้นใหญ่เลย พระสัมมาสัมพุทธ
ย ยิ้มหยังยิ้มหยัง อิ่มบ่ อิ่มอกอิ่มใจบ่
ต้นพระศรีมหาโพธิ์ ต้นโพธิ์ในประเทศไทยเฮา เป็นต้นโพธิ์ รุ่นลูกรุ่นหลาน
แต่บริหารคนเฮาก็ได้
จะมีต้นโพธิ์ใหญ่
บ่ได้หลายเนาะ
เยอะประเทศอินเดียในปัจจุบัน
ให้แต่คนมีเงินเดือนข้าราชการเพิ่น
ถ้าพุทธคยาเนาะ ผู้ใดเคยไปเที่ยวประเทศอินเดีย
เอาไปขาย เรากินเราอยากไปได้บ่ได้มันก็
ไป เบิ่งปูชนียสถาน
ส่งให้เขาเรียนไปเนาะ
สถานที่ตรัสรู้ สถานที่ประสูติ สถานที่แสดงพระธรรมเทศนาและสถานที่ปรินิพพานของพระพุทธเจ้า เรียกว่า สังเวชยสถานสี่พระองค์ ในประเทศอินเดียเนาะ
เจริญสุขเจริญพรศรัทธาสาธุชนทั้งหลาย วันนี้วันศุกร์ที่ 9 สิงหาคม 2567 คณะสงฆ์วัดพระธาตุพนมพุทธเขตสามัคคีวัดพระธาตุพนมนำโดยพระครูสุตเจติยานุรักษ์ได้นำลูกพระลูกเณรออกรับบิณฑบาตตามกิจวัตร10 ประการดังต่อไปนี้ 1. การเดินบิณฑบาต 2. การกวาดลานวัด 3. การปลงอาบัติ 4การทำวัดสวดมนต์ 5การขวนขวายปัจเจเวก 6การอุปถากครูอุปัชฌาย์อาจารย์ 7การบริหารสิ่งของและร่างกาย 8การขวนขวายเรียนพระธรรมวินัย 9การใส่ใจในกิจของสงฆ์ 10การดำรงตนให้น่ากราบน่าไหว้กิจวัตร10ประการครบถ้วนบริบูรณ์ญาติโยมมาทำบุญตักบาตรนำภัตตาหารมาถวายเช้าด้วยวันนี้ จึงถือโอกาสให้ศรัทธาสาธุชนทั้งหลายทั้งใกล้และไกลได้ร่วมอนุโมทนากับชาวธาตุพนมที่มั่นคงในพระพุทธศาสนายาวนานเหลือเกินในวันนี้เช้านี้โดยพร้อมเพรียงกัน
อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอะภิวาเทมิ สวากขาโตภะคะวะตาธัมโม ธัมมังนะมัสสามิ สุปะฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนะมามิ
เปลี่ยนบรรยากาศได้ก่อนนะครับพูดขึ้นมา
ยะถาวาริวหาปูรา ปะริปูเรนติสาคะรัง เอวะเมวะอิโตทินนังเปตานังอุปะกัปปะติ อิจฉิตังปัตถิตังตุมหัง ขิปปะเมวะ สะมิชฌะตุ สัพเพปูเรนตุสังกัปปา จันโทปัณณะระโสยะถา มะณิโชติระโส ยะถา
สัพพิติโย วิวัชชันตุสัพพะโรโค วินัสสตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขีทีฆายุโกภวะอภิวาทนาสิริสนิจังวุธาปจายโนจัตตารโอธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขัง ภา ลังอิมินาปุญญกรรมเมนะอุปัชฌายะคุณุตตระ จาริโยปาการัญญามาตาปิตาจยาตกาปิยมะมังสุริโยจันทิมาราชาคุณปาการาราปิจักรมะปาลาจะอินทาจตุโลกปาลาจะเทวตายโมมิตามาโนสัจจมัจจตาเวริกาปิจัสสัพเพสัตตาสุขีโหตุปุญญานิปปะทานิเมสุขันธติวิตัง มินาอุติเสนาจันติวาหังสุราเทเทวตาอุปาทานังเสตานังเยสันตาเนหิตาธรรมายาวานิพานะโตมะมังนาสันตุสัพพทาเยวายาสัจจโตภเวภเวอุจุจิตาสติปัญญาสันเลโควิริยังหินามาลาลพันตุโลกสังกตุญจะวิริเยสุเมพุทธทิตาวาโรนาโถธัมโมนาโถวารุตตโมนาโถปัจเจกพุทโธจะสังโฆนาโถตโรมะมะเตสุ มาโรกาสังลพันตุมาทัสสะปุญญานุภาเวนะมาโรกาสังลพันตุมาปฏิสังขโยนิโสปิณฑปาตังปฏิเสวามิ เราพิจารณาโดยแยบคายแล้วจะฉันซึ่งบิณฑบาตเนวทวายาไม่ฉันเพื่อการเล่นนามัทายาไม่ฉันเพื่อความมัวเมานามันตนายาไม่ฉันเพื่อประดับนาเวโภสนายาไม่ฉันเพื่อตกแต่งยาวาเทวาอิมาสกายาสาธิติยาฉันเพื่อความดำรงอยู่แห่งกายนี้ยาปนายาเพื่อยังอัตภาพให้เป็นไป วิเหงสุปารติยาเพื่อกำจัดความเบียดเบียนพระมจริยานุคหายาเพื่ออนุเคราะห์แก่พรหมจรรย์อิติปุราณัญจะเวทนังปฏิหังคามิด้วยการพิจารณาอย่างนี้จะบรรเทาเวทนาเก่าคือความหิวเสียได้นาวัจเวทนังนาอุปเทสามิ จักไม่ยังเวทนาใหม่ให้เกิดขึ้นยาตราจะเมภวิสติอนวัจตาจะภาสวิหารโรจาติ ความเป็นไปสะดวกแห่งกายก็ดีความอยู่ผาสุขก็ดีจักมีแก่เราดังนี้แล นิมนต์ชาน
อายุ วัณณะ สุขา พละ อายุนั้นให้ยืนยาวมั่น 100 ปี ข้ามล่วงสัพพะเคราะห์ สัพพะโศก สัพพะโรค สัพพะภัย อันน้อยใหญ่ทั้งปวง มีปวดหัวปวดท้อง เป็นกระจ้องร่องแร่ง แฮงน้อยให้ค่อยหาย อุบาทว์ภัยพยาธิฮ้าย ให้ไกลห่างแสนวา ทีฆายุโก โหตุ สัพพทา บุญจงมาเป็นกำแพง แข็งคือเพชร แวดระวังเป็นฉัตรกั้ง อายุ วรรณะ สุขะ พละ มั่นยืน มั่นยืนเด้อ
สาธุ